สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมอ๊อฟ TP-AUTO นะครับ วันนี้นะฮะผมมีรถเข้ามาหนึ่งคันนะฮะเป็นรถเข้าไร่เข้าสวนนะครับเป็นเจ้า Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับ นะรถต้องบอกว่าต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เดิมๆนะครับเดิมๆหน้าหลังเดิมๆนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนะครับขีดข่วนเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ผมขายตามสภาพเอาไปราคาถูกๆแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก่อนจะไปรับชมตัวรถนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามกันไว้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ สภาพแบบประมาณนี้แสนสองแสนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันคันนี้ต้องบอกว่าไม่ถึงแสนนะฮะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับมานะครับมาดูเลยครับมา มามาดูเลยครับ อันนี้เป็นเจ้าโตโยต้านะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับหรือว่าปี สองพันหนึ่ง นะครับปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพตัวรถนะครับในเดิมบางนะครับริ้วรอยมีมีตามการใช้งานนะครับมีโลโก้หลุดเดี๋ยวผมหาโลโก้ใส่ให้นะครับใครที่ต้องการได้นะครับอันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เป็นตัว E เป็นรุ่นตัว E นะครับกระจกไฟฟ้านะฮะ นะครับ มาดูนะครับสภาพภายนอกตัวรถนะครับริ้วรอยนะครับตามการใช้งานนะเพิ่งได้มานะครับ กันชนหน้านะครับ ไอ้โลโก้ที่หายไปนะครับเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ อ่ะริ้วรอยอย่างนี้ครับมีมีอยู่แล้วนะครับตามกันนะครับตามการใช้งานนะ ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวไม่แตกนะครับ ไม่แตกนะครับภาษีพฤศจิกานะครับหกเจ็ดนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ ครับรถได้บาง ได้บางเดิมนะครับโลโก้นะครับต่างๆมีครบนะครับริ้วรอยนะครับเดี๋ยวผมบอกไปทุกจุดเลยตรงนี้นะครับ ขีดข่วนนะครับขีดข่วนนะครับ เนี่ยรถรถได้บางนะครับน่าริ้วรอยใหญ่ตรงนี้นะครับนะครับ เจ้าของนะครับเบียดเสาบ้านตัวเองนะครับตรงนี้ผมไปสอบถามมานะฮะเสาบ้านเข้าบ้านนะครับ เบียดมา ตรงนี้นะฮะ มีเก็บงานนะครับคันนี้มีเก็บงานนะครับแต่ว่าไม่มีงานหนักนะครับแค่นี้ไม่หนักแค่นี้ไม่หนัก เดี๋ยวช่างสีนะครับ กระทุ้งกระทุ้งออกมาเก็บสีนะครับไม่มีหนักนะครับจะเก็บเม็ดอาร์คเดิม นะฮะเนี่ยครับ น็อตแก้มนะครับไม่แกะตรงนี้ แล้วก็ นะครับประตูนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสา A นะครับด้านบนหลังคานะครับเห็นไหมครับเสา B นะครับ ครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงเป็นตับเลย นะฮะนี่นะครับ เนี่ยน็อตพวกนี้ไม่แกะไม่ขันนะครับน็อตกรนะครับดูเม็ดอาร์คด้านล่างนะครับที่สำคัญ นะฮะ เม็ดอาร์คพวกนี้ นะครับ มีครบหมดนะครับนะเป็นลูกกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ฝั่งนู้นมีขาดหน่อย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ มาดูตัวรถก่อนนะครับ เนี่ย เนี่ย ความบางตัวรถนะครับ ความบางตัวรถนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คดูนี่ครับ ชัดเจน นะครับรอนสันนะครับ คมเลย นะฮะ หลังคานะครับ หลังคามีริ้วรอยหน่อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ น่าจะมีการขนอะไรหน่อยนะฮะ ครับ เนี่ย หลังคานะครับ ไม่บุบนะครับไม่มีบุบนะครับ เป็นริ้วรอย นะครับ ตรงนั้น นะ แล้วก็เป็นนะครับ body นะครับ body เป็น จี โอ เอ นะครับ ของรุ่นนี้นะครับ โครงสร้างความปลอดภัยนะครับ ยางไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่ายางสี่เส้นไม่เท่าไหร่เลยนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ ไม่เท่าไหร่เลยนะฮะ แล้วก็มาดูช่วงท้ายนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ จากสติกเกอร์ตัวนี้เลย เนี่ยสีเดิมโรงงาน นี่สีเดิม นะครับ ท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับ นะครับ ไม่มีผุ ไม่ผุนะครับตะเข็บเดิมซ้ายขวา นะครับกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ งานเบาด้วยสิครับ แม็กไลเนอร์สวยเลย นะฮะ กันชนนะครับกันชนมีมาให้นะครับ มีบุบนิดนึงตรงนี้ แล้วก็จิ้มตรงนี้หน่อยนึงนะครับ อ่าหน่อยนึง อ่ามาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ บางนะ บางนะครับ เป็นริ้วรอยนะครับริ้วรอยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ บางเดิมครับนะครับ สภาพยางนะครับสภาพยางนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ นี่ครับ ดูเม็ดอาร์คหลังเก๋ง นี่ครับชัดเจนนะครับ เป็นจุดสำคัญนะครับ เวลาดูรถพวกเม็ดอาร์คพวกนี้จุดสำคัญมากเลย นะฮะนะครับ มันจะมีเม็ดอาร์คซ่อนลงไปอยู่ข้างใน ต้องบอกว่ารถนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเปลือกพวกนี้มานะครับ รถเดิม นะครับความเดิมนะครับ สติกเกอร์ สิบหก วาล์วเทอร์โบ common rail นะครับ นะ โลโก้มีครบนะครับ มาดูด้านในนะครับ มาดูด้านในตัวรถนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกข้าง ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ แผงประตูนะครับ ตัวนี้เป็นปกติของ ดี โฟร์ ดี เลย ปกติเขาจะเป็นผ้านะครับ ก็จะหลุดร่อนประจำเลยครับ ตัวนี้ไม่มีไม่มีนะครับ หายไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะฮะ เบาะนะครับ เบาะคนขับมีขาดตรงนี้นะฮะ เราบอกกันไปทุกจุดเลยให้ละเอียดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เอาไปใช้งาน แบบลุยๆนะครับ ก็เอาไปใช้เลย หรือว่าจะไปเก็บงานนิดๆหน่อยนะครับ พวกนี้นะครับ ผมการันตีให้เครื่องนะครับ เกียร์ช่วงล่างนะครับ พวกนั้นนิดๆหน่อยเอาไปทำเอานะครับนะ นี่ครับ เน็ตอาร์คเลยครับ พวกนี้สำคัญนะครับ เสา เอ นะครับเสาเอไม่เคยแกะเลย ก็จะแกะยากนะครับเน็ตอาร์คนะครับเสาบีนะครับ ดูฝั่งซ้ายไปแล้วมาดูฝั่งขวานะครับ นะฮะ นะครับ ครบนะครับซ้ายขวาเดิมหน้า หลังนะครับแล้วก็หน้าเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเดิมตรงไหนนะครับ มาดูภายในนะครับ <coughs> รถคันนี้วิ่งอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับเข็มไมล์ต่างๆใช้ได้หมดนะครับผมตรวจสอบมาแล้วผมขับมาเองคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ห้าเดินหน้านะครับ หนึ่งถอยหลัง อ่าคอนโซลไม่เจาะนะครับคอนโซลยังสวยอยู่นะครับแอร์เย็นนะครับ วิทยุเป็นวิทยุติดรถครับเทปคาสเซ็ตนะครับ นะ นะครับอ่ามาดูในส่วนของเบาะแคปกันบ้างนะครับนะครับเบาะแคปมีขาดอยู่หน่อยนึงตรงนู้นนะครับก็โดยรวมแล้วยังดีครับยังดีนะครับไม่ได้ยุบเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเจาะใส่เครื่องเสียงนะครับ ยังเป็นรถเดิมๆได้อยู่นะ ครับมา ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูห้องเครื่องดูคันหน้า มา ตามมาเลยนะครับดูฝากระโปรงนะครับมีบุบลักยิ้มหน่อยนึงตรงนี้ นะครับมาดูไปทุกจุดเลยครับ เดิมนะครับเดิม ฝากระโปรงไม่เคยแกะด้วยนะครับคันนี้ อ่า หนึ่งละไม่เคยยกเครื่องสองแล้วก็ไม่เคยชนมา ถ้าฝากระโปรงไม่แกะนะครับ มาดูในส่วนคานหน้ากันบ้างนะครับคานหน้าเดิมตรงไหนนะครับนี่ ดี โฟร์ ดี จะมีตรงนี้นะครับชัดเจนเลย เลขคาน นะครับต้องมีขนาดลึก ที่พอดีนะครับขนาดลึกตรงนี้ชัดเจนนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับต้องเดิมนะครับ เนี่ยผมดูหมดนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ นะ เดิมอ่ะเดิมนะครับสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็กระปุก power นะครับตรงนี้ก็หม้อน้ำสำรองนะนี่นะครับ แก้มนะครับ ไม่เคยแกะเคยขันเลยนะครับนี่ดิ นะครับน็อตพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับฝาไม่เคยแกะฝาเดิมกันความร้อนนะครับ ร้อนหน่อยนะครับฉีกขาดมาบ้างนะครับตามระยะเวลาการใช้งานแล้วกันนะครับนี่ก็ฝาเดิมนะ มีตาโตโยต้านะครับแล้วก็สติกเกอร์ อ่า บอกชนิดน้ำยาแอร์นะครับ ซอกซุมมุมเดิมนะครับซอกซุมมุมเดิม มา ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับมามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ นะรถสตาร์ทติดง่ายนะครับ ครับ แอร์เย็นนะครับแอร์แอร์ต้องทำงาน นี่นะ แอร์เย็นนะครับมาดูกำลังอัดนะครับ มีไอมีพ่นนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ เครื่องดีครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็น ดี โฟร์ ดี ตัวแรกนะครับ ยังไม่มีฝาครอบแค่นั้นเอง นะครับ เป็นปี สี่สี่ สี่ ห้า นะครับ แต่ไม่มีฝาครอบนะ ก็มาดูในส่วนของ เช็คนะครับ ความร้อนปกติไหมครับ มีฟองอากาศไหมนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ น้ำหม้อน้ำนิ่งๆนะครับ นะตัวนี้ไม่มีน้ำยานะครับ เป็นน้ำเปล่า ครับไม่สาย น้ำยาแต่ว่าน้ำนิ่งดีไม่มีฟองอากาศนะครับ ฝาสูบไม่โป่งนะครับ อ่า นะครับเสียงเครื่องก็ปกติดีนะครับ ไม่เขกไม่เคาะนะครับ มาครับ มาฟังราคากันนะครับ กับเจ้า Toyota Tiger คันนี้นะครับ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ผมขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่นะครับตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรง ด้านล่างจอนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง โทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถมือสองไปใช้งานนะครับ อยากได้แบบสภาพที่ดีๆนะครับ ดีในดีในของผมเนี่ยก็ประมาณว่า หลักๆนะครับของตัวรถนะครับ คือเครื่องนะครับ แล้วก็ความเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมอะไรพวกนี้นะครับ ตัวถังเดิมๆบางๆอันนี้ คือรถดีแล้วก็เครื่องดีนะครับ ใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ